สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันเหรอครับพี่ดิน วันนี้พี่มีนิยายเสียงมาฝากพี่ๆนักอ่านไงล่ะครับ จริงด้วย แต่ก่อนพี่ๆจะไปฟังกัน อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ใช่แล้วครับน้องฟ้า กดที่ปุ่มสีแดงใต้คลิปนี้เลยครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดฟังนิยายเสียงก่อนใคร ถ้าพี่ๆพร้อมแล้ว งั้นพวกเราก็ไปฟังนิยายเสียงพร้อม ๆ กันเลยดีกว่าครับ ไปกันเลย คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาที่มีความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใด ๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นมาจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป เนื้อหาในเรื่องมีศัพท์วัยรุ่นและคำหยาบมากมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังด้วยนะครับ เทฟื้นขึ้นมาอีกที ก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ที่ไหนสักแห่ง ที่ไม่ใช่บนบ้านของเทียน ร่างสูงที่ตอนนี้รู้สึกระบมไปทั้งตัวทั้งหน้า ค่อยๆหันมองไปรอบๆ ก่อนจะประมวลผลได้ว่าตัวเองกำลังนอนอยู่บนเตียงคนไข้ภายในห้องฉุกเฉินของสถานีอนามัย เพราะเคยมาใช้บริการอยู่บ่อยๆ ก็เวลาที่ถูกเทียนเตะต่อยจนอาการสาหัส ก็ต้องมาทำแผลที่นี่เป็นประจำลูกพี่
ตอนนี้ลูกพี่เป็นไงบ้างอะ
ลูกพี่ฟื้นแล้วเหรอครับเสียงลูกน้องทั้ง3คนของเขาดังขึ้น
เป็นไงบ้างครับ
และเมื่อหันไปมองก็พบว่าเอฟ เรน และเต้ พากันกรูเข้ามาที่ข้างเตียง
เจ็บมากไหมครับลูกพี่ ผมนึกว่าลูกพี่จะตายไปแล้วอะ
เต้ร้องห่มร้องไห้ออกมา แต่กลับถูกเอฟหันไปด่า
ไอ้เชี่ยเต้ ปากหมาสัตว์ ลูกพี่ไม่ตายง่ายหรอกเว้ย ก็สภาพลูกพี่ปางตายขนาดเนี้ย ครั้งนี้หนักกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเลยนะครับ ลูกพี่เทียนทำเกินไปแล้ว ถ้าลูกพี่เทศเป็นอะไรขึ้นมาจะทำยังไงอะรู้ไหมว่าตอนที่ลูกพี่ยังไม่ฟื้นอะผมเป็นห่วงแทบแย่
เต้เอาแต่ร้องไห้ออกมา เทเองก็เพิ่งจะเคยเห็นไอ้เต้มันร้องไห้เป็นเด็กๆอย่างนี้ แต่ครั้งนี้เขาก็รู้สึกว่าตัวเองเจ็บกว่าทุกครั้งที่เคยผ่านมา แต่ก็เข้าใจได้ว่า ตัวเองทำอะไรไว้เทียนถึงได้โกรธมากมายขนาดนี้
อย่าว่าเธียรเลย กูผิดเองอะ ตอนนี้กูไม่เป็นไรแล้ว มึงจะร้องไห้ขี้มูกโป่งทำไมวะไอ้เต้ กูยังจีบเธียรไม่ติดเลย กูไม่รีบตายขนาดนั้นหรอก
เทว่าให้เต้น้องเล็กของกลุ่ม รีบเช็ดน้ำหูน้ำตา
แล้วนี่พวกมึงอะ พากูมาหาหมอเหรอวะ
อยากจะคิดเข้าข้างตัวเอง ว่าเธียรพามา แต่ตอนนี้มันไม่เห็นเธียรอยู่ด้วย ไม่รู้ว่าเธียรจะเป็นห่วงตนหรือเปล่า
พวกผมพามาเองครับลูกพี่
เอฟตอบ พวกเขาตามออกมาจากหลังวัด ไปที่ค่ายมวย และแอบดูสถานการณ์อยู่หน้าบ้านเธียรตอนแรกก็เหมือนจะไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง กำลังจะแยกย้ายกันกลับอยู่แล้วแต่เสียงเตะเสียงต่อย และเสียงโอดโอยของเท ทำให้ต้องหันกลับมาจนเธียรเดินลงมาจากบ้านด้วยความหงุดหงิด เอฟจึงรีบเข้าไปถาม และเธียรก็บอกให้ขึ้นไปเก็บศพเทบนบ้านได้เลย พวกเขาจึงรีบพากันขึ้นไปดู ครั้งนี้ อาการของเทหนักกว่าทุกรอบ จนพวกเขาไม่กล้าทำแผลกันเอง ต้องรีบพามาสถานีอนามัย เทถอนหายใจออกมาอย่างผิดหวัง เธียรคงโกรธเขามากจริงๆ
กูจะไปหาเธียร
ว่าแล้วก็รีบลุกลงจากเตียงทั้งที่ยังกุมหน้าท้องด้วยความเจ็บปวดอยู่อย่างนั้น
เฮ้ยลูกพี่ จะไปเลยเหรอครับ แต่ลูกพี่ยังเจ็บอยู่นะครับ
เอฟกับเรนรีบเข้ามาประคอง เพราะแค่จะยืนเทก็ยังยืนแทบไม่ไหว แต่เทก็กัดฟันด้วยความอดทน
เออ กูต้องขอโทษเธียรอะอ้อย
เดินได้ก้าวเดียวก็เจ็บจนแทบทรุดลงไปกับพื้น ถ้าไม่มีคนคอยประคอง เทได้ล้มลงตรงนี้แน่ลูกน้อง3คนมองหน้ากันด้วยความเป็นห่วง ลูกพี่ของเขาไม่ไหวจริงๆเรนส่งสายตาให้เอฟเป็นคนพูด
แต่ลูกพี่ไม่ไหวแล้วนะครับ
พวกเขาอยากจะให้เธียรมาเห็นผลงานของตัวเองเหลือเกินและก็อยากให้มาเห็นด้วยว่า ลูกพี่ของพวกเขานั้นรักเธียรมากแค่ไหน แม้จะเจ็บขนาดนี้ แต่เทก็ไม่เคยโกรธเธียร ที่เป็นคนทำตนแบบนี้ ไม่ว่าจะถูกเธียรทำร้ายร่างกายแค่ไหน เทก็ยอมให้ทำ เรียกง่ายๆว่า ถ้าเธียรจะเอาถึงตาย เทก็คงยอมตายอยู่ใต้ฝ่าเท้าของอีกฝ่าย ความรักที่เทมีต่อเธียร ทำให้พวกเขานับถือใจเทในเรื่องนี้จริงๆ
กูไหว
คนจะไปกัดฟัน แล้วฝืนตัวเองก้าวต่อ แต่ไม่กี่ก้าวก็ล้มลง
ลูกพี่
เอฟส่ายหน้าว่าไม่ไหวแล้วจริงๆและพวกเขาเอารถจักรยานยนต์มา ไม่รู้ว่าเทจะนั่งกลับไหวหรือเปล่า และเอฟก็อยากจะให้เธียรมารับผิดชอบการกระทำของตัวเองเพราะครั้งนี้ ลูกพี่ของเขาเจ็บหนักจนเดินไม่ไหวมันก็เกินไปจริงๆ
เอ้า คนไข้ อย่าเพิ่งลุกนะคะ เจ็บขนาดนี้กลับเตียงก่อนค่ะ
คุณหมออนามัยเข้ามาเห็นพอดีจึงรีบเอ่ยบอก เทไม่รู้ว่าตัวเองไม่ไหวแล้วฝืนไปก็จะมีแต่ทำให้คนอื่นลำบาก ที่ต้องมาพยุงอย่างทุลักทุเลอย่างนี้ จึงยอมพยักหน้าให้หมอ แล้วให้เอฟกับเรนพยุงกลับไปที่เตียงเหมือนเดิม
ลูกพี่จะกลับไปพักที่ร้าน หรือจะกลับค่ายมวยครับ
เมื่อพยุงเขาขึ้นเตียงแล้วเอฟก็เอ่ยถาม เทตอบโดยไม่ต้องคิด
กลับค่ายมวย กูจะกลับไปหาเธียร
แน่นอน ว่าเอฟคิดคำตอบไว้ในใจอยู่แล้ว จะเป็นจะตายอย่างไร เทก็ต้องกลับไปหาเธียรให้ได้
แต่ลูกพี่ไม่น่าจะขี่มอไซค์ไหวนะครับ เดี๋ยวผมกลับค่ายมวยก่อน แล้วให้ชาติยืมรถค่ายมวยมารับ
เทหลับตาพยักหน้ารับ แต่เมื่อเอฟจะไปค่ายมวยเขาก็อยากให้อีกคนมารับมากกว่า ไม่ใช่ชาติแต่เป็นเธียร
ฝากบอกเธียรด้วยนะ เผื่อเขาอยากมารับกู
เอฟมองลูกพี่ของตัวเองด้วยหัวใจที่ปวดหนึบเธียรจะอยากมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ต่อให้จะมาหรือไม่มา เทก็จะกลับไปหาอยู่ดี
มันเจ็บมากเหรอวะ
และเมื่อชาติมาขอยืมรถของค่ายมวยกับเธียร เพื่อที่จะไปรับเท เธียรก็ถึงกับหน้าเสียไป ความโกรธความโมโห ที่ทำให้มาซ้อมมวยอย่างเอาเป็นเอาตาย ในตอนนี้มันลดลงไปกว่าครึ่ง หลังจากได้ยินว่าเท เจ็บหนักจนลุกไม่ไหว
เดี๋ยวกูไปรับมันเอง
ที่จริงตลอดเวลาที่ซ้อมมวยอยู่ ก็เอาแต่เป็นห่วงยอมรับว่าครั้งนี้ จัดหนักเทไปกว่าทุกรอบก็จริงเพราะตอนนั้น มันโมโหจนควันออกหู เลยต่อยไม่ยั้งอย่างกับเทเป็นกระสอบทรายสภาพสะบักสะบอมของเทที่เห็นก่อนลงมาจากบ้านเธียรก็ยังจำได้ดี ร่างสูงถอดนวมออกจากมือทั้งสองข้าง ก่อนจะรีบเดินไปหยิบเสื้อมาสวม แล้ววิ่งไปเอากุญแจรถที่เก็บไว้ในลิ้นชักโต๊ะด้วยความรีบร้อน
ลูกพี่พยายามจะกลับมา แต่ก็ลุกไม่ไหวเลยครับ ล้มไป2 รอบ
คำพูดของเอฟดังซ้ำไปซ้ำมาอยู่ในหัว ตอนทำก็ไม่ได้คิด แต่พอได้สติขึ้นมา ถึงเริ่มเป็นห่วง
กูจะสมน้ำหน้ามึงดีไหมวะไอ้เท สมน้ำหน้ามึง สมมึง
ขึ้นมานั่งอยู่บนรถ เธียรก็ทุบพวงมาลัยด้วยความหงุดหงิด แต่สุดท้ายก็รีบเสียบกุญแจสตาร์ทรถแล้วขับออกไปอย่างรวดเร็ว
เท
เธียรมาถึงโรงพยาบาล เทก็หลับไปอีกรอบเพราะร่างกายอ่อนเพลียมาก คนที่เพิ่งจะมาถึงได้แต่มายืนดูอยู่ข้างเตียงด้วยหัวใจที่ปวดหนึบ ร่องรอยฟกช้ำตามร่างกายของเท แล้วรอยแตกบนใบหน้าหล่อเหล่านั้น หากเป็นคนอื่นทำเธียรก็คงไม่ยอม ตอนนี้ ในห้องมีแค่เขากับเท เพราะลูกน้องของเทนั้นพากันออกตั้งแต่เขาเข้ามาแล้ว สีหน้าและแววตาของเธียร ที่มองอีกคนอยู่จึงแสดงออกอย่างไม่ปิดบัง
เจ็บมากเหรอวะ
ร่างโปร่งขยับมายืนชิดกับขอบเตียงมือเรียวเอื้อมลงมาลูบตามรอยแผลแผ่วเบาเพื่อที่จะไม่ให้คนที่หลับอยู่รู้สึกตัวเห็นร่องรอยตามตัวเทมากมาย ไม่แปลกใจเลย ที่เทจะเจ็บขนาดนี้
มึงรู้ไหมวะ ที่มึงขอเป็นนักมวยค่ายกูอะ ทำไมกูถึงไม่ยอม ที่มึงมาขอขึ้นชกแทนกู ทำไมกูถึงไม่ยอม
เธียรพูดในเวลาที่มั่นใจว่าเทจะไม่ได้ยิน สายตาที่มองเทอยู่ในตอนนี้ ก็ไม่มีทางที่เทจะได้เห็น ที่ผ่านมา เทขอให้เธียรสอนมวยให้เธียรก็สอน แต่เทขอมาเป็นนักมวยในค่าย เธียรกลับปฏิเสธมาโดยตลอดล่าสุดที่เขามีคิวขึ้นชก เทตั้งท่าจะไม่ยอม และขอขึ้นชกเอง เธียรก็ไม่ยอมเหมือนกัน นั่นเป็นเพราะ
ถ้าใครมาทำให้มึงเจ็บแบบเนี้ย กูคงยอมไม่ได้วะ
ถ้าเป็นคนอื่นทำ เธียรคงตามไปเอาเลือดหัวมันออกไม่ปล่อยเอาไว้แน่
กูทำกับมึงได้คนเดียว
คำพูดนั้น ทำให้เทที่หลับอยู่ คล้ายจะกระตุกยิ้ม แต่เมื่อมองดีๆ ใบหน้าหล่อเหล่านั้นก็ยังเรียบนิ่งไม่รับรู้ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยู่ในหัวของเธียรตอนนี้ ทุกเรื่องนั้นก็ล้วนแต่เป็นสิ่งที่เททำการกระทำของเท คำพูดของเท ภาพของเทในตอนต่างๆมันฉายซ้ำเข้ามาอีกรอบ แม้แต่ในตอนที่เขาถูกต่อยตี และเทก็ไม่เคยคิดจะสู้
แล้วทำไมมึงถึงต้องยอมให้กูทำขนาดนี้วะ กูไม่เคยจะเห็นมึงยอมใคร ใครมาหาเรื่องมึง มึงก็พร้อมบวก และเป็นฝ่ายชนะตลอด จนใครๆเขากลัวมึงหัวหดกันหมด แต่ทำไมมึงถึงยอมกูไว้เท
เธียรรู้คำตอบอยู่แล้วแต่ก็ยังจะถาม เขาถามเพื่อเป็นการทบทวนกับตัวเองมากกว่า ว่าที่เทยอมกันขนาดนี้ มันก็มีเหตุผลเดียว รัก แล้วภาพเหตุการณ์ที่เป็นสาเหตุที่ให้เทต้องมาเจ็บปางตายแบบนี้ ก็ไหลย้อนเข้ามาในห้วงความคิดของเธียร ภาพที่ตนถูกเทกอด ถูกเทจูบภาพที่ทำให้หัวใจไหวแรงแค่กลับไปคิดถึง ตอนนั้น เธียรรับรู้ได้ว่า เทหลงไหล และคลั่งไคล้ในตนมาทุกสัมผัสของเท เสียงที่แหบสั่น ลมหายใจที่อุ่นร้อน มันยังติดตรึงอยู่ในความรู้สึกแค่คิดขึ้นมา เธียรก็รู้สึกเหมือนมีกระแสไฟอ่อนๆไหลเวียนอยู่ทั่วร่างกาย
มึงแม่ง สมแล้วที่มานอนอยู่แบบเนี้ย ครั้งหน้าถ้าทำอีกนะ เตรียมจองศาลาวัดได้เลย
แต่ความโหดของเธียรก็ทำให้เทขนลุกซู่ แค่เผลอไผลกอดจูบนิดเดียวเท่านั้น ยังเล่นเอาสน่วมขนาดนี้ เทคิดไม่ออกเลยจริงๆว่าถ้าตนจะมีโอกาสได้ครอบครองทั้งตัวทั้งใจเหมือนที่เคยฝันมาโดยตลอดหรือเปล่า แค่นี้เทก็เข็ดไปอีกนาน
กระดูกมันไม่ได้หัก ไม่ได้มีส่วนไหนแตกใช่ไหมครับหมอ
เธียรเงียบไปสักพัก และเมื่อได้ยินเสียงของเขาดังไกลออกไป คล้ายจะอยู่นอกห้องเทก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมาก่อนที่รอยยิ้มจะค่อยๆกว้างขึ้นจนปากแทบจะฉีกถึงรูหู เทอยากจะเด้งตัวขึ้นมากระโดดโลดเต้น แล้วร้องตะโกนดังๆด้วยความดีใจกับคำพูดของเธียร ความเจ็บปวดแทบหายเป็นปลิดทิ้ง เมื่อกี้ ยังเดินไม่ไหว แต่ตอนนี้เทอยากจะลุกเดินจากเตียง แล้ววิ่งไปกอดเธียรเอาไว้
เธียร ทำไมมึงน่ารักขนาดนี้วะ
จากที่นอนเจ็บนอนซมอยู่ จะเป็นจะตายอยู่ร่อมรอ ตอนนี้เทพลิกไปพลิกมาอยู่บนเตียง ถ้าเตียงมันกว้างกว่านี้ เขาคงกลิ้งไปทั่วเตียงแล้ว
ครับหมอ ขอบคุณมากนะครับ
เมื่อเสียงเธียรเดินกลับเข้ามา เทก็รีบนอนนิ่งดังเดิม แล้วหลับตาลงเธียรเดินมานั่งลงที่เก้าอี้ข้างเตียง สักพัก เทส่งเสียงพึมพำในลำคอเบาๆ
เธียร กูรักมึง
เธียรหันมามองตามเสียง เทถือโอกาสใช้จังหวะนี้บอกรักเธียรอีกครั้ง บอกให้เธียรได้รู้ ว่าเขารักมากแค่ไหน เธียรได้แต่มองหน้าเทนิ่ง ในใจกำลังหวั่นไหว ไม่นานเทก็ค่อยๆปรือตาขึ้นมา
<laughs> นึกว่าจะตายไปแล้ว
แม้จะดีใจไม่น้อยที่เธฝืน แต่เธียรก็ยังปากแข็ง เธรีบอ้อนทันที
มึงมาดูกูด้วยเหรอเธียร กูนึกว่ามึงจะไม่มาซะแล้ว
เธียรอยากจะดีดหน้าผากคนขี้อ้อนสักที แต่เห็นเธยังเจ็บหนักอยู่แบบนี้ ก็ทำร้ายไม่ลงแล้ว
ทีแรกว่าจะมาเก็บศพมึงนั่นแหละ แต่หมอบอกว่ามึงยังไม่ตาย
เธยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เอ็นดูคนขี้เขินที่ปากเสียไปอย่างนั้น ทั้งที่ความจริงในใจเธได้ยินหมดแล้ว
กูจะตายได้ยังไง ยังไม่ได้เป็นแฟนมึงเลย
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้ สนุกกันไหมครับ รอติดตามตอนต่อไปด้วยนะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ หนังสือเสียงที่มาแรงฮอตฮิตติดลมบน และเป็นที่พูดถึงมากที่สุดในตอนนี้มาแล้วครับ นั่นก็คือเรื่องเด็กช่างรักจริง นิยายที่จะพาทุกคนเข้าไปสัมผัสกับบรรยากาศการใช้ชีวิตของแก๊งเด็กช่าง ที่มีครบทุกรสชาติ ไม่ว่าจะเป็นความฮา ความบ้าของลูกผู้ชาย และความสัมพันธ์ที่อบอุ่นระหว่างเพื่อนๆในแก๊ง ที่มีพระเอกและนางเอกคู่หลักในเรื่องนี้ด้วย แอดบอกเลยว่า ความรักของทั้งคู่นั้น ทุกคนจะได้ลุ้นจนตัวโก่ง ยิ่งกว่าวันหวยออกซะอีก เพราะนายเอกของเราปากแข็งซะเหลือเกิน ส่วนพระเอกนั้นก็รักนายเอกจนสุดหัวใจ ให้ตายแทนก็ยอม ทำไมมันคนละทิศคนละทางแบบนี้เนี่ย ฟังแค่นี้แอดก็ลุ้นตามแล้ว แถมเราจะได้สัมผัสกับศิลปะแม่ไม้มวยไทย ที่เป็นส่วนสำคัญในเรื่องอีกด้วย เอาล่ะเอาล่ะ แอดจะไม่ spoil แล้วนะ ไปตามลุ้นความรักของเขาทั้งสองคนในเรื่องได้เลย สนุก มันฮาและซึ้งอย่างแน่นอน แถมนิยายเสียงเรื่องนี้ก็ขึ้นอันดับหนึ่งที่มียอดวิวมากที่สุดในช่อง YouTube NU Official มาแรงเกินต้านด้วยยอดวิว 20,000 วิว ภายใน 1 วัน และในเวอร์ชันนิยายเองก็ปังไม่แพ้กัน เมื่อนิยายเรื่องเด็กช่างรักจริง ได้สร้างตำนานบทใหม่ที่ยังไม่มีสถิติไหนทำได้ด้วยยอดอ่าน 48,000 วิวใน 1 วัน พร้อมทะยานขึ้นอันดับหนึ่งนิยายมาแรงใน READAWRITE ภายใน 2 วัน โดยอัพไปได้เพียงแค่ตอนเดียวเท่านั้น ในทันวลัยเอง นิยายเรื่องเด็กช่างรักจริง ก็ได้ถูกคัดเลือกเป็น top 5 นิยายสุดปังในเดือนกรกฎาคม และได้เข้าชิงรางวัลทันอวอร์ด 2021 ความแรงยังฉุดไม่อยู่ เมื่อเว็บ Fiction Log ก็ติดอันดับนิยายสุดฮอตประจำสัปดาห์ ในทันทีที่อัพลงเว็บไปได้เพียง 2 วัน พร้อมกับสร้างสถิติใหม่ด้วยยอดวิว 100,000 วิวใน 3 ตอนเท่านั้น และยังคงแรงอย่างต่อเนื่องแบบเกินต้าน เมื่ออัพไปได้เพียง 10 ตอน ยอดวิว 1 ล้านวิวก็แตกในทันที ยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ในเวอร์ชันอีบุ๊กอัพลงเว็บไปได้เพียง 24 ชั่วโมง ก็ติดอันดับหนึ่งพร้อมด้วยป้ายแดง bestseller อีบุ๊กขายดีฮอตฮิตขึ้นหิ้ง ในร้านนายอินเอง วางแผงไปได้เพียงวันเดียว ก็ติดท็อป 10 bestseller นิยายขายดีประจำร้านนายอิน โดยใช้เวลาเพียง 1 วันเท่านั้น และล่าสุด ในเวอร์ชั่นหนังสือเสียง ที่เพิ่งอัพลงเว็บไปได้เพียง 9 ชั่วโมง ก็ติดอันดับ 1 และอันดับ 2 นิยายเสียงยอดโหลดสูงสุดรายวัน โอ้โห อะไรจะปังขนาดนั้นครับเนี่ย และด้วยความปังปัวนี้ ทางเราเองจึงขออนุญาตจัดโปรโมชั่นคืนความสุข และกำไรให้พี่ๆท่านผู้ฟัง โดยการจัดโปรหนังสือเสียงลด 50% ทั้งเล่มหลักและเล่มพิเศษ ในเล่มหลักจากราคาปกติ 399 บาท ลดเหลือเพียง 199 บาทเท่านั้น ในเล่มพิเศษจากราคาปกติ 249 บาท ลดเหลือเพียง 124 บาทเท่านั้น จำกัดระยะเวลาดาวน์โหลดเพียง 3 สัปดาห์ นาทีทองแบบนี้ พี่ๆรีบไปดาวน์โหลดกันด่วนนะครับ เพราะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะ ลิงก์ดาวน์โหลดแอดจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ